อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งอีกเช่นเคยครับ อ่าบอใหม่ครับ บอใหม่เป็นปากบอครับนี่ วิ่งจอๆนะครับนี่ เอฟ ซี อุดปากบอจริงๆครับ นี่ครับปาก ปากสระเลยอ่ะ เนี่ย ขับโดยจารลั่งครับ จารลั่ง ดั้มซิ่งครับ นี่ก็รถไถปลาเหลาครับ เคลียร์หน้างาน เคลียร์พื้นที่นั่นแหละ โอ้ ดินก็นุ่มพอสมควรนะครับ แต่มีดินแห้งโปกหน้าก็วิ่งได้ครับ นี่ แก้ว ยอดครับ ตรงนี้ก็ประมาณ เอ่อ สามร้อยกว่าเที่ยวครับ แล้วก็จะดินที่เหลือก็จะเอาไปเทในหมู่บ้านนะครับ มีแต่ลูกรังเลยไอพีเอ้ยดู นี่ ลูกรังสวยๆเลยครับ เป็นชั้นเลยอะลูกรัง ขอเขาดีไหมนี่ อยากได้ครับ นี่จะเป็นฮีโน่นะครับ เจ โอ แปด เจ โอ แปด ซี นะครับคันนี้ หกสูบนะครับคันนี้ มาดูว่า จะลั่นไหม บอดูเหมือนจะไม่ชันนะครับ ไม่ชันเท่าที่ทำมา เพราะว่าเอ่อดินข้างล่างมันเป็นดินเอ่อเนินอยู่ครับ ผมเอาดินแห้งมากบข้างบนก็เลย นุ่มๆหน่อย เสียงก็จะลั่นๆสักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวมาชมกันเลย ก็งานนี้ก็ ไม่ถือว่าเยอะครับ นี่ ป่าเรา เอาได้แห้งมากบครับ ไปแล้วครับ โยแปดนะครับคันนี้ โอ้ ฝาไทยไหม เฮ้ย เบิกฝาไทยมั้งดิ มาครับคันนี้จะเป็นเอ่อคอมมอนเร็วครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ เสียดมได้ยินข่าวว่าเสียดมไปเอา เจ โอ แปด อี นะครับมา ได้ยินข่าวครับแว่วๆครับเอามาวางคิตตี้นะครับ แกน่าจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับรู้แต่ว่าเอามาวางคิตตี้แน่นอนนะ ครับโดยจารลั่งครับคันนี้ ไม่กล้าเสียหวังครับตัวแรงของเขา ก็สำหรับผมนะครับ เจ โอ เจ็ด อี นี่ก็ถือว่า แรงครับแรงพอสมควรเลยแหละ จูนนิดจูนหน่อยเนี่ยโอ้โหล้อลอยเลยครับ ถ้าถ้าถึงขั้น เจ โอ แปด นี่ต้องเป็นยางเก้าครับสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นยังไงก็ผมก็ไม่รู้ครับ เนี่ยเหมือนไม่ต้องใช้กำลังเลยครับสบายสบายครับแต่ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาเรานี่โอ้ยกดแทบพื้นทะลุอ่ะ เนี่ย ของเสียบังนี่วิ่งเฉยอ่ะ โอ้สุดยอด นี่หน้างานเราถมเต็มนะครับถมมาถึงเอ่อรถไถนี่ครับเอาระดับระดับพื้นนี้ครับน่าจะเทสองชั้นนะครับตรงนี้ปากบ่อนะครับผม เอ่อส่วนราคาก็ ไม่บอกนะครับหมกครับ ราคาถูกครับแถวนี้ ราคาถูก มาเลยลูกเพ่มาเลย วิ่งกันทีละสองครับเพราะว่าบ่อมันยังแคบอยู่ เย็นๆเนาะไม่ต้องรีบ นี่มาฟังแตกต่างกันเลยนะครับเครื่อง common rail เอ่อ เจ โอ เจ็ด อี ห้าสูบกับ เจ โอ แปด ซี หกสูบนะครับ ก็ถ้าใครว่า เจ โอ แปด ซี แรงกว่าก็มาลองได้ครับสำหรับผมนะครับนะ ผมว่า ชัวร์ๆอยู่แล้วครับ เจ็ด อี แรงกว่าครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะผมลองมาลองลองมากับตัวเองครับ ต่อให้ เจ โอ แปด จะจูนแค่ไหนก็ แพ้ เจ็ด อี ครับ สำหรับบ้านเราครับรถบ้านเราครับไม่ใช่รถรถแข่งนะถ้ารถแข่งก็ว่าอีกอย่างครับสำหรับรถใช้งานบ้านเรานะครับ รอหลังดัมซิ่งครับ ขับโดยจารลั่ง วันนี้ก็ผมก็ ไม่ได้ขับครับ ลั่นแน่นอนครับ เหยียบทางเลย เหยียบทางนะ โอ้ดูดู นี่คือ ต้องเบ่งตลอดครับ เจ โอ แปด นี่ ไม่ว่าไม่ใช่ว่า เจ โอ แปด ครับคือเป็นเครื่องธรรมดานี่ต้องเบ่งครับแต่ถ้าเป็น เจ็ด อี นี่หรือว่า แปด อี นี่ไม่ต้องครับ ชิวๆเลยบอกเลยว่า สบายครับสบายอยู่แล้ว สบายมากเสี่ยหวังบอกแค่นี้จิ๊บๆครับ อยู่กับเจ้ายักษ์ของเราเหมือนเดิมครับอันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ สงสัยมันขุดไปหาหาหาไหไปแล้วมั้งนี่ แถวนี้เป็นพื้นเขตพื้นที่โบราณเก่านะครับขุดไปขุดมาเจอไหก็มีครับ สุดยอดเลย โอ้ไปแล้ว เนี่ยขึ้นสบายสบายครับไม่มีเบ่งครับบอกเลย สุดยอด เดี๋ยวพาเดินไปดูที่เทกันหน่อย โอ้โอ้โอ้ เริ่มแล้วครับนี่ เริ่มแล้ว ดินก็ เริ่มน่วมแล้วครับตรงนี้ แต่ก็พอวิ่งได้ครับ ดูหน้างานใกล้ๆครับ ปากบ่อจริงๆครับงานนี้ นี่ครับ เทจ่อๆครับโอ้รถไถอย่างเท่เลย เผาเดียวหรือสองเผาโอ้สองเผา ไมโครแล้วก็อยู่นู่นแหละครับไกลๆนั่นแหละ โอ้รถไถนี่เท่ดีจังวะ เอ้าโอเคเนาะ เอฟ ซี เนาะก็เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับ